สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะครับผม อัปเดตข่าวสารของวงการวอลเลย์บอลหญิงไทยที่ลีกโรมาเนียกับลีกตุรกีนะครับ เริ่มต้นที่ลีกตุรกีกับสองสาวซาราเย่ เพียวอัจฉราพรคงยศ แล้วก็บุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีตอนนี้กลับมาฝึกซ้อมอย่างเข้มข้น เพื่อเตรียมตัวลงแข่งขันในวันที่ 4 นี้นะครับ จากที่แอดมินได้ฟังบทสัมภาษณ์ของบุ๋มบิ๋มกับเพียวอัจฉราพรคงยศของพี่ต้องพัฒนีที่สัมภาษณ์นะครับ ก็รับฟังมาว่าทั้งคู่เนี่ยมีความผูกพันกับสโมสรซาราเย่เป็นอย่างมาก อีกทั้งเพื่อนร่วมทีมก็รักทั้งคู่มากเช่นเดียวกันนะครับ ก็คิดว่ามีแนวโน้มที่อาจจะต่อสัญญากับสโมสรซาราเย่เช่นเคยก็เป็นไปได้นะครับผม ยังไงก็รอเชียร์เพียวกับบุ๋มบิ๋มวันที่ 4 นี้ซาราเย่เจอกับนูลิเฟอร์นะครับ รอติดตามเชียร์กันได้เลย ในส่วนของลีกโรมาเนียนะครับ กับกัปตันผู้พรพรรณ เกิดปราชญ์เจ้าตัวบาดเจ็บนะครับ กับแมตช์ล่าสุดที่ไม่ได้ลง การันตีด้วยรูปภาพนะครับผม ซึ่งกัปตันผู้จะลงทำการแข่งขันวันเสาร์นี้ ก็คือวันที่ 4 นั่นแหละ เช่นเดียวกันนะครับ แอดมินเองก็ยังไม่แน่ใจว่ากัปตันผู้พรพรรณ เกิดปราชญ์จะได้ลงทำการแข่งขันหรือเปล่า หรืออาจจะได้ลงก็เป็นไปได้นะครับ เอาเป็นว่ารอเชียร์กัปตันผู้วันเสาร์ที่ 4 มีนาคมนี้นะครับ เชียร์ทั้งสโมสรซาราเย่แล้วก็ราพิดบูคาเรสต์เลย ทั้งลีกโรมาเนียแล้วก็ลีกตุรกีนะครับ พร้อมทั้งภาวนาให้กัปตันผู้ลงแข่งขันในตามปกตินะครับผม นี่เป็นข่าวสารล่าสุดของวงการวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับนำมาเล่ามาอัปเดตมีอีกเล่าอีกนะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ